ความทรงจำของฉันไม่ปะติดปะต่อนักหรอกค่ะ บางอย่างก็ขัดแย้งกัน อะไรที่ฉันจำได้ ฉันก็เล่าให้คุณฟังหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่อะไรหรอคะ
เออ คือ หลายอย่างที่คุณเล่านะคะ ทั้งเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่คุณเสียชีวิต แล้วก็เรื่องเด็ก ที่ชื่อรุจี
คุณสงสัยอะไรเกี่ยวกับรุจีเหรอคะ
ที่นี่มีคนอยู่ด้วยเหรอคะ
ระวัง
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
คุณอาสิน
ลำ เกิดอะไรขึ้น
ไอยม
ลำ
อย่าเข้ามานะเว้ย ไม่งั้นฉันหักคอนางนี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เจ้ายังไง
หันหลังไป เร็วดิวะ อยากเห็นนางนี่โดนหักคอหรือไง
ลำ
คุณอาสิทธิ์
BugabooInter